สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ด ต้มน้ำปลาร้าปลาดุกเด้อค่ะ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งจักคำสองคำเด้อค่ะ เป็นหยังค่อยใส่หมวกปิดหงอกค่ะ มื้อนี้อากาศดีดีจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปหาปลามาเฮ็ด โอ้ย ลืมผัก จักสิเอาขาไว้จั่งใดล่ะพี่น้อง ดอกไม้ว่าจะงามงาม ดอกแคจ้ะ
เว้าอยู่หั่นละ พี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งแล้ว
เหนียวฮ้อนๆ ยามเช้าจ้ะ
พาพี่พาน้องไปหาปลามาเฮ็ด
เบิ่งวิธีเฮ็ดกัน
ก่อนเด้อจ้ะ ก่อนสิเฮ็ดก็ต้องหาปลาก่อนจ้ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาทุกคนมาสอนปลาอยู่หม่องเก่าแล้วจ้า เบิ่ง มีศัตรูตัวฉกาจมาญาดเฮาไปแล้ว เฮาต้องฟ้าวจ้า มีศัตรูตัวฉกาจที่จะแย่งปลาเรามาจอบดูเราอยู่นะคะ เราต้องรีบไปสอนค่ะ สอนอยู่ตรงนู้นนะคะ โอ้ย น่ากินเด้อ ลงเข้าปากมาแล้ว
แต่ปลาดุกเด้พี่น้อง ปลาสลิดมันขึ้นมาตายเกือบหมดแล้วจ้ะ น้ำมันจะแห้ง
สอนเทื่อหนึ่งได้ส่ำนี่แหละจ้ะ เพิ่นน่ะ ปลาขอนฉันได้คู่ถังหนึ่งพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ นี่บ่ทันได้หมดเด้นี่
เบิ่งสภาพคนหาปลาเด้อจ้ะ สิมีแฮงเฮ็ดต้มปลาบ่น้อพี่น้อง เอาปลาไปล้างจ้ะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็มาสับเงี่ยงเอาขี้มันออกจ้ะ ต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกลงไปจ้ะ อย่าลืมใส่เกลือเด้อ ใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้าเพิ่นปรุงมาให้แซ่บแซ่บอยู่ค่ะ เฮาก็ใส่แต่น้ำปลาร้าอย่างเดียวก็แซ่บแล้วจ้ะ น้ำปลาค่ะ น้ำเดือดๆ ก็ใส่ปลาลงไปโลดจ้ะ ต้มง่ายๆ ปลานาปลาสางเฮาแซ่บๆ ปลาธรรมชาติ บ่คือปลาเลี้ยงปลาอิหยังดอกจ้ะ มันบ่มัน เนื้อมันจะแน่นๆ จ้ะ น้ำเดือดบุกๆๆ ก็อย่าไปคนมันเด้อจ้ะ พอมันสุกแล้วก็ชิมรสเบิ่ง พอดีบ่พอดีจั่งใดค่อยเพิ่มเติมเอาจ้ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ยามมื้อเช้าเด้อจ้ะ จ้ำเบ๊ะๆ แซ่บค่ะ ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ